พี่ก้ามพี่จะไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เออคือพอดีอ่ะพี่มีงานด่วนอ่ะต้องไปต่างจังหวัดสองวัน
วันนี้มันวันเกิดอะมะ พี่ยังจะไปอีกเหรอ
อ้าว
พี่ก้ามจะไปไหนเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปบริษัทนิดนึงพี่ทำงานค้างไว้
วันหยุดพี่ยังจะไปทำงานอีกเหรอ
พอดีพี่มีงานค้างอ่ะเดี๋ยวพี่ทำโอทีนิดหน่อย งั้นเดี๋ยวพี่มาแล้วกันบ๊ายบายลืมปิดบ้านด้วย
วันหยุดยังจะไปทำงาน ไม่เคยคิดจะพาออกไปเที่ยวไหนเลย
เอ้าสาวันนี้มาทำงานด้วยเหรอ
เอ้านี่แกก็มาด้วยเหรอ ช่วงนี้ทำโอตลอดเลยเว้ย ร้อนเงินเหรอ
เออมีแซวเออไปดีกว่าไม่คุยแล้ว โอ้โหแซวซะเสียเลยนะซะเขินเลย พอดีอ่ะมันใกล้วันเกิดแฟนเราแล้ว เราก็อยากจะพานางไปเที่ยวเกาหลีซะหน่อยอ่ะ เห็นนางบ่นอยากไปอ่ะเราก็อยากจะเซอร์ไพรส์นางซะหน่อย ก็เลยต้องทำโอทีเยอะๆเนี่ยจะได้มีเงินพานางไปเที่ยวอ่ะ
แฟนแบบแกนี่หาได้จากไหนครับเนี่ย เอาเอาภาระเยอะ ก็ต้องขยันขยันต่อไป สู้ๆ
อืม ทำงานละ
อืม
กลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอพี่ก้าม
แหมแหมคุยกับใครอยู่เนี่ย
ไม่ได้คุยกับใคร
ตั้งใจคุยยังเลย
ดูเนี่ยค่ะ อืมนี่พี่ก้ามดูนี่สิ
ไหน
เส้นนี้สวยไหม
โอ้โหแพงอ่ะ
อืมไม่แพงหรอกซื้อให้หน่อยได้ไหมอ่ะแอมอยากได้อ่ะ
โอ้ รอโบนัสพี่ก่อนได้ไหมอ่ะสิ้นปีเนี่ย
แล้วถ้าปีนี้โบนัสพี่ไม่ออกก็คงไม่ได้สินะ
เอ้าผิดอะไรวะ พูดแค่นี้ก็งอน ผิดอะไรบ้า
พี่ก้ามพี่จะไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เออคือพอดีอ่ะพี่มีงานด่วนอ่ะต้องไปต่างจังหวัดสองวัน งั้นพี่ไปก่อนนะเพราะมันไม่ทันแล้วอ่ะเจ้านายพี่เขาตามแล้ว
เดี๋ยวนะพี่ก้าม วันนี้มันวันเกิดอะนะ พี่ยังจะไปอีกเหรอ
เออถ้างั้นไว้พี่โทรหาแอมนะพอดีอ่ะเจ้านายพี่เขาไล่ตามแล้วอ่ะงั้นพี่ไปก่อนนะ
อะไรกันเนี่ยพี่ก้าม โห นี่มันวันเกิดอะแท้ๆเลยนะ อ้าวพี่ก้าม พี่ไม่ได้ไปต่างจังหวัดเหรอ
ก็ถ้าพี่ไปอ่ะพี่จะเห็นอะไรแบบนี้เหรอ
เห็นอะไรเหรอ
เฮ้ยได้สร้อยแล้วเว้ย เดี๋ยวเราเอาไปเซอร์ไพรส์แอมดีกว่า อ่ะแอมเขาให้เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีวะหรือว่า แบบนี้ดี อ่ะแอม
ก็แค่ไปฉลองวันเกิดกับเพื่อนเหมือนเดิม ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เพื่อนจริงเหรอตัวเอง
ก็ใช่ไง วันเกิดอำทั้งที พี่ก็เอาแต่ทำงานอยู่ได้ ไม่เคยเห็นจะสนใจใส่ใจอะไรเลย นี่อะไรอ่ะพี่ก้าม
ที่พี่ทำงานหนักอ่ะก็เพื่ออนาคตของเราไหม ทั้งบ้านทั้งรถทุกอย่าง แล้วก็ที่แอมบอกว่าอยากไปเกาหลี อยากได้สร้อยพี่ก็ไม่เคยลืมนี่ไง พี่ซื้อมาให้แล้ว
พี่ก้าม แอมขอโทษนะ
แอมคงชอบมากสินะผู้ชายที่พาแอมกินแอมเที่ยวว่างตอบแชทเขาทั้งวัน ส่วนพี่ก็ทำงานงกๆถ้าแอมชอบแบบนี้มากอ่ะ พี่ว่า เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะ พี่ไปก่อนละ
พี่ก้าม พี่ทำเพื่อแอมขนาดนี้ พี่จะให้โอกาสแอมไม่ได้เลยเหรอ
แล้วสิ่งที่พี่ได้กลับมาล่ะแอมแค่ความซื่อสัตย์อ่ะแอมยังมีให้พี่ไม่ได้เลยปล่อยพี่
พี่ก้าม พี่ก้ามอย่าไปนะ
ปล่อยพี่แอม
พี่ก้าม
ปล่อยพี่
โอ้ย